พุทโธ อิสัพพัญญูทยาโน ธัมโมโลกุตโรวโร สังโฆมะคะวรปัฏโถ เตเตตังรัตนตยังยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัตถวาอันตรายะจนะสันโตสัพพโสถีภะวันตุโน ชยะชยะชยะชโยพุทโธมีชัยธัมโมมีชัยสังโฆมีชัยพุทธมะออุนะโมพุทธายาท่านประธานในพิธี โดยท่านธนพัฒน์ ณ ระนอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราและรักษาราชการแทน กาฬสินธุ์ได้น้อมประกอบพิธีจุดเทียนเวียนเบิกเฟื่องฟ้าและจุดธูปสิบหกดอกเป็นโสฬสมงคลเพื่อขอความประสิทธิและมหาประสิทธิให้บังเกิดขึ้นในการประกอบพิธีเททองหล่อ
เมื่อบัดนี้ลุงลำสีหนังเศร้าทวนความเก่าน้ำตาไหล
องค์หลวงพ่อพระไสย โพธิญาณ เพื่อประดิษฐานณอุโบสถ แห่ง บวรพระพุทธศาสนาตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ท่านรองผู้ว่าของเราได้อธิษฐานจิตในการประกอบพิธีเป็นมงคล ในวันนี้ขณะกระทำกาละนั้น หรือว่าพระพายก็เริ่มโชยมาเป็นมงคลครับผมสาธุ สาธุ สาธุ โลโล ท่านทวีศักดิ์สุรนาถหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกอบพิธีจุดเทียนถวายเครื่องกริยาบูชาน้อมสัมมาคารวะเป็นมงคลครับกับผมสาธุ สาธุ สาธุ เจ้าหน้าที่เตรียมธูปไว้สามชุดนะครับกับผมจะได้กราบเรียนเชิญคณะผู้บริหารนะครับของบริษัทชอการช่างนะของประเทศไทยและนะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในฐานะจังหวัดที่ท่านได้มาน้อมในการประกอบพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระไสยโพธิญาณขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านอานุภาพวงศ์ละครรองกรรมการผู้จัดการนะครับน้อมตั้งจิตอธิษฐานความเป็นมงคลนะครับขออนุญาตนำเรียนท่านเลวัฒน์สุวรรณกิตินะครับที่ปรึกษา นะครับบริษัทช.การช่างและผู้บริหารในบริษัท ซี เค Power จำกัดนะครับน้อมอธิษฐานความเป็นมงคลเรียนเชิญท่านอนุนีรุจิวนามลมนะครับที่ปรึกษาน้อมอธิษฐานธูปเพื่อขอความสวัสดีทั้งปวงขออนุญาตนำเรียนสามท่านเป็นตัวแทนคณะผู้บริหารในบริษัท ซี เค Power จำกัดบริษัทนะครับชัยบุรีจำกัดบริษัทหลวงพระวางนะครับ Power จำกัดนะครับที่ท่านได้ทำการละอันเป็นมงคลแห่งนี้ครับกับผมสาธุ ในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านธิดาฟ้าใสเป็นลูกเพิงลูกเทียนแห่งหลวงพ่อพระใส วัดโพชัยพระอารามหลวงซึ่งท่านได้คุ้นเคยในบารมีของพระเดชท่านเจ้าคุณน้อยวันนี้ท่านได้อธิษฐานถวายมาลาสวรรค์ทั้งสามพวงทั้งพวงสี ชมพู สีม่วงและสีเหลืองเป็นประกายพลึกน้อมนำบูชาองค์หลวงพ่อพระใสหลวงพ่อพระสุขหลวงพ่อพระเสริมเพื่อเติมเสริมบุญบารมีให้งานเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระใสโพธิญาณเพื่อจำลองจากความเป็นจริงนั้นได้เป็นองค์พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์และนำความร่มเย็นสู่ผืนปฐพีทั้งปวงด้วยเถิด สาธุ ข้าพระพุทธเจ้าข้า คำสอนถึง แปดหมื่นสี่พัน ประธรรมขันธ์เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจของถวยชน ดินแดนผืนนี้จึงมีชื่อเรียกว่าพระราชอาณาจักรไทยอันศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็นมีชื่อมาในประวัติศาสตร์นานนับพันปีด้วยประการละ
เมื่อบัดนี้พออยากดาวดาวดินคิดฮอด มาจังจังดอกคำเอ๋ย
ฉะนี้ นะโม
ได้ยินเสียงโป่งลางนั่งน้ำตาดอกรินย่อยคิดน้ำแพงสีสอยก้อยใจลูกไผ่แม่คิดเห็นแต่หน้าเจ้าบัดยำเขาบอนสีนอนเห็นใจลูกแน่ท่อนขอพรพอสมพระ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
นิมนต์ครับผม
บิดลงแล้ว ซอยสะกิดใจสาวอย่าให้ฝ่าวเด้อ
นิมนต์ชยันโตครับ
ช
ทางอาย
ยันโต
พระธาตุยาคูลูกขอไหวซอยดนใจแม่แก้มอ่อนนางเอ้นา
โพ ธิยาโม เล สังก ยานังนันทิวัฒ
งให้หำฮ้อนนำแต่อาย มีใจตั้งอ้
โน เอ วังต
อย
วังเวช
อย่าไว้เอ็นเดละนาง
โย โส ปา นัง
โอ้ยนอน
ปัต โนปปาตังโยโห เทตัง สุขโน สมโห ต จะสุเย ทังธัมมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาเกนังปท เกนังมโน
มโน
กัมมัง
กัมมังป
ป
เน
เน
เท
เทเต
เต ปะทัก
เกนังป
ขินาปะทักขิ
ทา เกนัง นิกา ตวานลพันธา อาคัตยันตงโพธิยามุเลสกยานังนัน ทโนเอวันต
ภวังวิส
วังวิช โย
โย
โห หิ
หิตยานสัสส มังคะเล
อาปาลาเชตปันลังเกสี
สี
เส
เสปะท
ปันทวิโภ
วิโภคะเล อภิ
โอปโมทติสุนัข
ติสุ คาตังสุ
ตังสุมัง
คาลังสุป
ปะ
ตังสุ
ตังโส ติตัง
ติตัง
สุขโนสุโมโห
โห
โต
โต จะสุเยทังพระมจาริโสปะทังกินังกายกัม มัง กัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กัมมังปะนิทิเต ปะทัง ปะทังกินานิกัตตวันนลพันตันเท ปะทั
วันท
งกิ
เก
เน
เน อาสาธุ สาธุ สาธุ อาญาติโยมรับของแจกแล้วบัดนี้รับของ